การนิเทศทางไกล การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านซับโศก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 2 โรงเรียนบ้านซับโศก ตั้งอยู่เลขที่ 148 หมู่ 11 ตำบลห้วยขุนราม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 130 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8 คน โดยมีนายสุวิทย์ สอนสวรรค์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับโศก มีข้าราชการครูจำนวน 4 คน คือ นายชัยรัตน์ เขาแก้ว นางสิประพร สำลิดผ่อง นางสาวรณพัฒน์ ศิระภัทรนันท์ และนายพงษ์เพชร แสงสารา มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 3 คน คือ นางสิริชวี ฤกขชัย นางสาวฤทัย เดชพินิจ และนายประทีป ทาเพียเพ็ง การจัดการเรียนการสอน แต่เดิมทางโรงเรียนบ้านซับโศก เปิดทำการสอนแบบออนไซต์ โดยมีการเว้นระยะห่างและมีจุดคัดกรอง โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสำคัญ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านซับโศกจึงได้ปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนตามสถานการณ์ เพื่อให้การเรียนการสอนดำเนินอย่างต่อเนื่อง โดยใช้รูปแบบการสอนดังนี้ การจัดการเรียนการสอนแบบ on hand การจัดการเรียนการสอนแบบ on hand คือการแจกใบงาน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนผ่านการทำใบงานต่างๆ ครูมีการจัดเตรียมเอกสารใบงาน บัญชีการรับส่งใบงาน เพื่อให้นักเรียนมารับส่งใบงานประจำทุกสัปดาห์ คิดเป็นร้อยละ 100 ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด นอกจากนี้ ทางโรงเรียนยังมีการผสมผสานรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเพิ่มอีกหนึ่งรูปแบบ ควบคู่กับการเรียนแบบ on hand คือการจัดการเรียนการสอนแบบ on demand การจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand นักเรียนเรียนผ่านระบบแอปพลิเคชันต่างๆ ที่นักเรียนสามารถเข้าถึงได้ เช่น การดูคลิปวิดีโอการสอนในหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ ที่คุณครูจัดทำขึ้น หรือดูเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับบทเรียน ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต คิดเป็นร้อยละ 25 ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด สื่อแหล่งเรียนรู้ ทางโรงเรียนใช้สื่อการเรียนรู้ประกอบไปด้วย 1. ใบงาน ตามตัวชี้วัด โดยคุณครูทำแจกให้กับนักเรียน 2. แอปพลิเคชันต่างๆ บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับบทเรียน เช่น แอปพลิเคชัน YouTube Line VRoom Facebook Messenger และ Facebook Group 3. สื่อออนไลน์ที่ครูสร้างขึ้น เป็นสื่อการสอนที่ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้ การวัดและประเมินผล ครูมีการวัดและประเมินผลจากใบงานหรือแบบฝึกหัดที่ครูแจกให้ประกอบการเรียน การตรวจใบงานเพื่อรับรู้ และแก้ไขปัญหาในชั้นเรียน โดยมีการสร้างกลุ่มไลน์ กลุ่ม Facebook เพื่อถามตอบปัญหาต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคในการเรียนระหว่างนักเรียน ติดตามงานของนักเรียน มีการเช็คการเข้าเรียนของนักเรียนผ่านไลน์กลุ่ม และกลุ่ม Facebook มีการประเมินด้วยการอัดคลิปวิดีโอในการประเมิน เช่น การท่องแม่สุดคูณ
212 224 236 248 250 26 12
คำศัพท์ภาษาอังกฤษ
สวัสดีค่ะเด็กหญิงกรชนกเงินพุ่มค่ะ COLOR color สี BLACK black สีดำ BROWN brown สีน้ำตาล
คำพื้นฐานภาษาไทย
กบ กระจก กระจุย กระดิ่ง กระดุม กระโดด กระต่าย กระถิน กระเทียม
อ่านเนื้อเรื่อง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยพรศรีจูวันนี้จะมาอ่าน รักษาป่า นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขสี สีขาวราวสำลี อากาศดีไม่มีภัย
จุดเด่นการสอนของครูและนักเรียน คณะครูโรงเรียนบ้านซับโศก มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มที่ ใส่ใจ การทำงานทุ่มเท การเตรียมความพร้อมในแต่ละสัปดาห์ เพื่อให้ดำเนินการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ครูมีการพัฒนาตนเองเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำคลิปวิดีโอการสอนออนไลน์ ลงช่องทางออนไลน์ เช่น ช่อง YouTube เพจการสอนของครู เพื่อให้เด็กมาศึกษาความรู้ที่เกี่ยวกับบทเรียน ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนทางไกล และแนวทางแก้ไขปัญหา ครูผู้สอนพบปัญหาในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง เนื่องจากผู้ปกครองบางคนไม่สามารถเข้าถึงการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตได้ และไม่สามารถโทรประสานงานติดต่อได้ จึงทำให้เวลารับส่งใบงานล่าช้า และส่งผลทำให้แบบฝึกหัดหรือใบงานส่งไม่ทันตามกำหนดในแต่ละสัปดาห์ นักเรียนพบปัญหานักเรียนบางส่วนไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ไม่สามารถรับชมบทเรียนออนไลน์ คลิปวิดีโอประกอบใบงาน หรือสืบค้นข้อมูลเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับบทเรียน ผู้ปกครอง ผู้ปกครองต้องทำงานนอกบ้าน จึงไม่มีเวลาดูแลนักเรียนทำใบงาน ผู้ปกครองบางท่านมีอายุมาก ไม่สะดวกในการสื่อสารด้วยอุปกรณ์เทคโนโลยีหรือแอปพลิเคชัน แนวทางแก้ไขปัญหาสำหรับนักเรียนหรือผู้ปกครองที่ไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้ แก้ปัญหาที่พบโดยการประสานงานกับผู้ปกครองที่อยู่ใกล้เคียง ช่วยประสานงานให้นัดพบครูประจำชั้นของตัวเอง นัดหมายชี้แจงเกี่ยวกับการทำใบงานของนักเรียน และหาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกัน การบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา และการนิเทศภายในของโรงเรียน ผู้บริหารสถานศึกษามีการประชุมร่วมกับครูและคณะกรรมการสถานศึกษา ในการวางแผนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน และมอบนโยบายการผลิตสื่อการสอนออนไลน์ รวมทั้งสนับสนุนงบประมาณ อุปกรณ์ในการผลิตสื่อการสอน เพื่อใช้ประกอบการจัดทำการเรียนการสอนให้แก่นักเรียน มีการนิเทศติดตามการสอน ผ่านการสื่อสารไลน์กลุ่ม โดยผู้อำนวยการจะเป็นสมาชิกในกลุ่มไลน์ของห้องเรียนทุกระดับชั้น เพื่อติดตามการเรียนการสอน